เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับ Minecraft เอาชีวิตรอดกัน มา หลังจากคลิปที่แล้วเราได้สร้างบ้านอันสุดแสนชมพูของเราไป <laughs> อ่ะ มา เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปหาถ้ำเพื่อเอามาทำอุปกรณ์ให้มันดีกว่านี้กันดีกว่านะ ไป ไหนดูซิ อย่างแรกเลย เราก็ต้องเตรียมของให้พร้อมกันก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวอย่างแรกเลย เอา cobblestone มาด้วย อ่า เอามา แล้วก็ครับ เอา อย่างแรกเลย อันเนี้ยสำคัญแน่นอน และก็ต้องเอาไปเยอะพอสมควรด้วยแหละ มา เอา เอามาเยอะๆหน่อย เพราะผมว่าไม่ได้ใช้เยอะ แล้วก็ดาบของเรา ขอเอาดาบไปเพิ่มเติมหน่อยด้วย อันเนี้ย shovel ไม่น่าจำเป็นเยอะ ขวานจะเอาไปตัดอะไรในถ้ำก่อน อ่า pickaxe อันนี้ใช้ให้พังก่อน อ่ะ เดี๋ยวจัดของแป๊บนึงนะ แล้วก็โอเค เอา เดี๋ยว เดี๋ยวทอสเราไป craft ข้างในก็ได้ เอ้ย craft ไปเลยก็ได้อะ อึ๊บ โอเค แล้วก็เรียบร้อยเนาะ เราพกไม้ไปเรียบร้อย โอเค ไป ได้เวลาไปลุยแหลกกันแล้ว ได้เวลากรี๊ดแตกกันแล้ว <laughs> มา ได้เวลากรี๊ดแตกกันแล้ว โอเค ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเห็นถ้ำอยู่แถวๆนี้นะ ตอนนั้นที่เดินเล่นๆอยู่แถวเนี้ย นี่ปะใช่ไหมใช่ไหม เออ นี่แหละ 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 เออ โอ้ย ตอนเนี้ย ผมจะลงยังไงก่อนนะดิ อ่า งั้นเราขุดเป็นทางลงแบบวนดีไหมทุกคน น่าจะดีเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ขุดไป เดินวนอ่ะ อาจจะดูเสียเวลาหน่อยแต่มันน่าจะดี อ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์พวกนี้เอากัน โอเค น่าจะดีกว่านะ เวลาเราเดินวนลงไปเนาะ โอเค เอา เอาบนหัวออกด้วย เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกดินไปต่อกันแล้วกันเนาะ น่าจะดีกว่า โอเค มา เคลียร์ เคลียร์ แล้วก็เอาบล็อกดินมา บล็อกดินเราก็เยอะอยู่เนี่ย ยี่สิบเอ็ดนะ โอ้ย เดี๋ยวร่วง อึ๊บ โอเค ลงไป อึ๊บ แล้วก็ต่อลงมาตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย จะย่ามาไง เดี๋ยว วางปุ๊บย่ามาเลยทุกคน เออ อะไรวะเนี่ย โอเค แล้วก็วางตรงนี้ อ่ะ ค่อยๆวนลง วนลงไป เป็นบันไดวน โอเค หวังว่าถ้ำจะไม่ตันนะ ผมหวังว่างั้นนะ แต่มันไม่น่าตันนะ เพราะมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไม่น่าตัน แต่ตอนเนี้ย อ่าฮะ บันไดเราลงมาอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ โอเค มา ต่ออย่างงี้ อือฮึ หลังจากนี้ก็ต่ออย่างนี้เลยก็แล้วกันเนาะ โอเค เฮ้ย มี จะมีตัวอะไรไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวต้องหาทางหนีทีไล่ก่อนนะ โอเค มี มีตัวอะไรไหมเอ่ย มี มีตัวอะไรไหม มีตัวอะไรไหมเอ่ย มีตัวอะไรไหม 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 เฮ้อ ถอนหายใจแบบขั้นสุด <laughs> โธ่เอ้ย ไอเราก็คิดว่ามันจะมีอะไร เดี๋ยวผมขอทำให้ไอ้พวกกาเวลร่วงมาก่อน เออ โอ้ย แต่อย่างน้อยก็มีถ่านเว้ย ก็ยังดีก็ยังดี อย่างน้อยก็มีถ่าน อ่ะ เอาถ่านก่อน โอเค มาขุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมเจอเหล็กด้วย นี่ได้เหล็กมาสองก้อน ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นอกจากถ่านนะนะ โอเค มา ได้เวลาไปหาถ้ำอื่นกันแล้วล่ะ ถ้ำนี้ไม่ดีเลยอ่ะ น่า น่าจะมีอีก ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวนะ น่าจะมีอีก น่าจะมีอีก เดี๋ยวนะ ออก ออกจากตรงนี้ก่อน โอ้ย เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง อ่ะ โอเค ขอเวลาออกแป๊บหนึ่ง อึบ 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 โอเค อ่ะ มีตรงไหนอีกว่า อันนะบ้านเรา แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวจะถมทิ้งแล้วเนี่ย มีอีกไหมเอ่ย ตรงนู้นมันแถววัว อันนั้นฟักทอง อันนั้นก็จะเป็นภูเขาน้ำแข็ง มีอีกไหมเอ่ย แถวนี้มีไหม อันนี้ไม่ใช่ โอ้โห งั้นผมเวลา เอ๊ะ ผมขอเวลาสักครู่ โอเคทุกคน ถ้าอันเนี้ยมันไม่ใช่อีกนี่ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วนะ เอาจริงๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ ถ้ำน้ำ และอันนั้นมันคืออะไรนั่นน่ะวิบวับวิบวับอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว อ่า หิวแล้วหิวแล้ว ขอกินก่อน กินก่อน กินก่อน หิวแล้วหิวแล้ว โอเค ไป ลุยต่อ มันเดินออกจากบ้านเรามาไม่ไกลเอง มันเหมือนเป็นเลวีนเลยเนาะ เป็นแบบถ้ำลึกๆอ่ะ โอเค ค่อยๆลงไปกัน ค่อยๆลงไป มันจะมีอะไรไหมเนี่ย อยากได้เหล็กมากเลยตอนเนี้ย โอเค มีอะไรไหมเอ่ย อุ้ยลึกมากเลยนะ เอาจริง ลึกสุดๆเลย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปักทอดก่อน โอเค เดี๋ยวมอน มอนมันจะเกิดไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าไม่ปักทอดอ่ะ โอเค เอา เอา โอ้ my god โอ้โห ผมตอนแรกคิดว่าน้ำ ไม่ใช่น้ำเว้ย มัน โอ้ย มี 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 มีน้ำอยู่ข้างล่างเหมือนกันแหละ โอเค เดี๋ยว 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 ปักทอดก่อน ปักทอดก่อน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆลงก่อน ค่อยๆลงก่อน โอเค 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 มัน มันก็มีน้ำ มันเป็นน้ำไหลลงมา โอเคครับทุกคน เดี๋ยว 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 เฮ้ย มีซอมบี้อยู่อีกแล้ว โอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยไอ้พวกเนี้ย อันนี้ก็มีแต่แร่พวกแบบ อ่า ไอ้แร่ทองแดง เออ อืม โอเค ค่อยๆลงไปก่อน เดี๋ยว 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 โอเค มีเหล็กบ้างไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงเหล็ก นั่นไงเหล็ก เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวปักก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเผลอ เวลาเปิดระบบเงี้ย มันจะชอบเผลอ อึบ อึบ อ่ะ โอเค นั่นไอ้นี่ เฮ้ย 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 ผิดคาด ผิดคาดทุกคน มัน มัน มันไม่ใช่เหล็ก แต่มันคือทอง โอ้โห มันคือทอง เราเป็นคนที่ชอบขุดทองมาก อุ้ย ได้ทองแล้วเว้ย อ่ะ เดี๋ยว เหล็ก ฮะ เอาจริงอ่ะ โซมีให้มากกว่าหนึ่งก็ได้เด้อ <laughs> มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค อ่ะ เอา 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 โอเค อึบ อึบ เอ้ย นี่ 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 อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง เนี่ย ผมชอบแบบถ้ำที่มันสงบมากเลยนะ ที่แบบไม่ต้องไปสู้มงสู้มอนนะ ชอบมาก โอเค เอ้ย ได้ ได้มากี่ก้อน สอง เฮ้ย เฮ้ย มากกว่า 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 ได้อะไร ได้อะไร ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ อยากได้เยอะๆ โอเค มีอีกไหมอ่ะ ไม่ ไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวเขาดูข้างล่าง เอ้ย ตรงนี้ก็มีถ้ำเหรอ What อ๋อมันจุดต่อกันโอเคโอเคโอเคอ่ะทางนั้นก็ ทอดปัก มีไหม โอ้ยนั่นมันลึกลงไปอีกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันต่อ มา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 เดี๋ยวอ่าตรงนู้นก็มีแต่เสียวร่วงมากเลยเอาจริงๆตรงนั้นอ่ะ อ่ามีอะไรต่อบ้างเอ่ยจ๊ะ มีนี่ต่อมาโอเคโอ้ยเกือบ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 โอ้โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆลงไปก่อนค่อยๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคมา อึ๊บได้มาละหนึ่งก้อน สองก้อน โอเคอย่างน้อยก็ได้สองก้อนวะ มีอีกไหมเอ่ย ทอดจะหมดแล้ว อืม อันนั้นเป็นชั้นเหมือนน่าจะเป็น deepslate ไหมเฮ้ย lapis lazuli เหรอใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยว เฮ้ยใช่ด้วยแล้วก็มีแร่เหล็กอยู่ตรงนู้นโอเคมี lapis อยู่ แล้วตรงนู้นก็เป็นทองของเรา อ่ามีอีกไหมเอ่ยไม่ไม่มีแล้วเนาะโอเคถ้างั้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยว ตอนนี้ถ้างั้นเนื่องจากแถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว อย่างแรกเลยปักไฟเพิ่มก่อนถ้างั้นอ่ะผม craft stick ก่อนปุ๊บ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 อ่ะสักยี่สิบแล้วก็ทำการ craft มาเอาโคมาปุ๊บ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 สี่สิบน่าจะพออยู่ โอเค มาขอปักไฟให้มันเพิ่มกว่านี้ก่อนเพราะกลัว monster มันจะเกิดแบบเวลาที่เราไม่อยู่อะเวลาไปลงไปข้างล่างเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวจ้าเอนั่นไงนั่นไงทุกคนผมผมพูดไม่ทันอะไรเลยเดี๋ยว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 เอออยู่นั่นแหละอย่าอย่าอย่าลงมาอย่าลงมาเออเออเออขึ้นงั้นแหละเออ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 ระเบิดเลยระเบิดเลยมันทำไมไม่ระเบิดแล้วโอ้ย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 โอเคโอเคคนอัดก็ออกห่างไมค์ด้วย <laughs> เสียงเมื่อกี้อาจจะแปลกๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะโอเค ไปก็ไปต่อไปต่อไปต่อยังพูดไม่ทันอะไรเลยว่าเดี๋ยว monster มันจะเกิดผลสุดท้ายมันเกิดจริงๆว่ะข้างบนนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนข้างบนนี้ข้างบนนี้มันมันเกิดข้างบนนี้ โอเคโอเคโอเคนี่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 ไอ้รูนี้นี่เลย โอเคมามานี่ นี่ไอ้รูไอ้รูบ้านี่ โอเคอ่ะโอเคมาปากเต็มที่เอาไปเลยเต็มที่ เฮ้ยหมดแล้วโอ้โหโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ มานี่เลยมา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 ดิมามา อืมอืม มาดิมาดิเออเออเออโอ้ยเออเรียบร้อยโอ้ เจ็บอีกละ อ่ะเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมันมันถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่มาก โอ้โหเฮ้ยอะไรวะโอ้โหไอ้สเกลโอ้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 ยเบื่อสเกลที่สุดแล้วเนี่ยโอ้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 ยตายละตายละตายละ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยอย่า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 เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง โอ้โอ้โอ้โดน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 ดิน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  โอเค เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงด้วย โอ้ยไม่ก็ โอ้เหนื่อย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 พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวกินอาหารก่อน regen ก่อนเนี่ยผมเบื่อ skele มากเบื่อตรงนี้สุดๆเลยอ่ะคือมัน โอ พี มันยิงไก่แล้วมันยิง headshot ด้วยนะ โอ้โห นี่มัน อุ้ยเมื่อกี้ผมเจอแร่เหล็กเป็นกองเลย เอ้ย เดี๋ยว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 กินก่อนกินก่อนกินก่อน โอเคโอ้ไปดิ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 เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอฮะฮะมีธนูแล้วเก่งเหรอฮะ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 ไปโกรธมันมาเนี่ยโอ้โหไปโกรธได้กับแม่เกือบตามตายเออโอ้โหเบื่อที่สุดเลยไอ้ skele เนี่ย โอ้ ต้องบู๊แหลกอย่างเดียวอ่ะโอ้ อาหารต้องพร้อมอ่ะจริงๆอ่ะกินก่อนกินก่อนโอเค โอเคมันมีอีกไหมเนี่ย ตะเกียบผมเจอซอมบี้อยู่ เดี๋ยวค่อยๆไปก่อนโอเค อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดไป โอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะ <laughs> เป็นการเล่นเกมที่เหนื่อยมาก อ่ะ ปึ๊บ โอเคอ่ะได้ได้สิบสี่ละ โอ้นู่นนู่นนู่นเต็มเลยเต็มเลย ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าเหอะไอไอพวก skele อะเบื่อมาก ขอเหอะอย่ามีเลยเฮ้ยข้างนอกมืดแล้วเหรอ เอ้าเพิ่งสังเกตข้างนอกมืดแล้ว โอ้โห เฮ้ยข้างบนมันเต็มเลย มันจะมีอะไรตุยตุยของผมข้างหลังผมเนี่ยฮะ กลัว กลัวแล้วเนี่ย โอ้ยเหล็ก ว้าวเสียว เจ๋ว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 เหล็กเต็มเลยเหล็กเต็มเลยทุกคน ว้าว โอ้ยอะไรก็ไม่ดีใจเท่ากับช่วงต้นแล้วเจอเหล็กเยอะขนาดนี้นะ โอเคอ่ะอ่ะปักปักให้หมดเลยปักให้หมดไม่ให้มันเกิดอ่ะอ่ะปักให้หมดปักให้หมดโอ้ยถ้ำมันใหญ่มากอ่ะ เอาจริง เนี่ยถ้ำมันใหญ่สุดๆเลยอ่ะโคตรใหญ่อ่ะ โอ้โหใหญ่มากอ่ะโอเค มา เอาเหล็กเหล็กเหล็กตะกี้นี่นี่หน้าเลย มาได้ละหนึ่งก้อน สบายละคราวเนี้ยเหล็กเพียบเลยทุกคนโอ้เจ๋ว มาโอ้เฮ้ยนี่มันสายแร่เหล็กหรือเปล่าอ่ะ มันเยอะเหมือนสายแร่เลยเนี่ย เนี่ยมันมันอยู่เป็นกองกองอ่ะ โอเค สุดยอดเจ๋วในที่สุดเราก็มีเหล็กกันแล้ว เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่น ถ้าขุดไปต่อนี้น่าจะมีเพิ่มนะข้างในเนี้ยมันเหมือนเป็นสายแร่เลยอะ เนี่ย โอเคมามาเก็บได้เท่าไหร่แล้วเฮ้ยยี่สิบเจ็ดเฮ้ยก็ยังดีมีอีกนะนี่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 ตรงนี้อีกตรงนู้นอีก โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยสบายละ โอเค อันนี้อีกหน่อยนึง อึ๊บอีกก้อนอีกก้อนอีกก้อนโอเค ได้สามสิบสองแล้วตรงนู้นอีกสองโอ้ยเต็มเลยเว้ย โอเค มา ตอนนี้ผมน่าจะขุดเกือบหมดแล้วมั้ง หรือว่าจะหมด โอ้ย เกือบ ตรงนี้ก็มีอีกเหรอ อุ้ย ถ้ำมันใหญ่จริงนะเนี่ย อุ้ย ข้างล่างนี้ก็มีอีกอะ มีลาวาอีกต่างหาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราค่อยๆไล่สำรวจกันไปดีกว่า เพราะถ้าผมจะสำรวจหมดนี้ทีเดียวนี่น่า คลิปนี้น่าจะไม่จบอะ เอาจริงทุกคน <laughs> โอ้โห อุ้ย มัน มันใหญ่มาก เอาจริงใหญ่สุดๆเลย เนี่ยผม กาเวล ระวังไว้นะ บางครั้งเนี่ยเห็นมันอยู่อย่างเงี้ย ปักทอดปุ๊บแม่มร่วงเลย <laughs> แอบน่ากลัวเหมือนกันเด้สู อ่ะ โอเค ค่อยๆลงไปก่อน อ่ะ เฮ้ย ตรงนี้น้ำ ไม่เป็นไร ตรงนี้เป็นน้ำ อ้าว ขึ้นไงวะเนี่ย โอเค เอา โชเวลขึ้น อึ๊บ โอเค ได้เหล็กอีกเพียบเลยจ้า โอ้ย สบายแล้ว มีเหล็กใช้กันแล้ว เดี๋ยวอนาคตต่อไปมาทำฟาร์มเหล็กกันต่อ โอเค มา อุ้ย ได้แร่เหล็กกันมาเพียบเลยโว้ย ไหนดูซิ อ่า เรียบร้อย อืม มีอีกไหม ตรงนู้นมันเป็นโค ไม่เอาอ่ะ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห สบายแล้วคราวนี้ งานนี้ชิวๆครับผม อ่ะ แม้จะเกือบตุยอะนะ ตะกี้แบบเหลือครึ่งหลอดอะ โอ้ย โคตรเสียวอะ เมื่อกี้ตุยได้นะ แต่ก็ยังไม่ตุย โอ้โห อ่ะ โอเค เรียบร้อย ไหนไปตรงนู้นกันต่อ ว่าจะมีอะไรบ้างเอ่ย ตอนนี้ผมต้องไปแถวบริเวณทางออกแล้วก่อน เพื่อไม่ให้มันงง เพราะถ้ามันใหญ่มากเลยเนี่ย โคตรใหญ่อะ เนี่ยแหละ ตรงเนี้ยแถวทางออกเราเลย นู่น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 แถวใช่ไหม นู่นนู่นนู่นข้างบนนู้น ใช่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  โอเค แม่ มืดกันเลยทีเดียว จัดไป โอเคครับทุกคน แหม เวลาคลิปนี้เราก็ได้หมดกันลงแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
I just said we were friends. Whatever happened to that? I don't care if you're a man. You don't love me to the end. You would call you on the phone.